ครับผมสวัสดีครับบ่าวไทบ้านคนชุมแพ นี่ครับ หนองบ้านผม แห้งเบิด แห้งหลายคักอีหลีนะ จากน้ำเต็มนี่นะครับ เนี่ยคูมาเห็นคู จากน้ำเต็มนี่ น้ำแห้งเบิดเลย พู้นน่ะ ย่างไปฮอดกลางมันเด้ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่ง นะครับ แห้งเบิด ปลาไหลๆ แต่เพิ่นห้ามลงปลาแล้ว ประกาศหว่าง 3 มื้อที่แล้ว ตีปลาค่อ ตีปลากระสูบคือคักนะครับ บรรยากาศยามมื้อแลงครับ เย็นๆ พระอาทิตย์กำลังจะตก พระอาทิตย์กำลังจะตก บรรยากาศเย็นสบาย มันเป็นคู หม่องนี้เป็นสระครับเนี่ย เป็นสระเลิกเลยหม่องนี้ แต่ก่อนมาเอาปลาหม่องนี้ได้หลายครับ ครับ เดี๋ยวพาย่างลงไปเบิ่ง แต่ก่อนนี่น้ำเต็ม บ่เห็นดอกขี้ดินนี่ครับ ท่วมหัวยืนมือพุ้นนะ นี่แห้งเบิด เบิ่งรถพุ้นนะ พื้นที่กว้างๆ ครับ พื้นที่ยังกว้างเลย แล้งครับปีนี้ ทุกปีน้ำที่ท่วมเด้ นี่หม่องโน้นผม โน้นนี่ผมหม่องผมมายืนแต่กี้ยังน้ำยังท่วมโน้น ท่วมโน้นอยู่นี่นะครับ ที่ผมมายืนอยู่นี่ มันเป็นโน้น น้ำยังท่วมอยู่แต่กี้ อันนี้แห้งหมดละ อันนี้เพิ่นห้ามลงปลา ก็เลยบ่มีคนมาลง เพราะว่าน้ำสูบใส่ สูบมาจาก สูบจากนี่ไปใส่ในหมู่บ้านครับ น้ำก็เลยแห้งคัก ทุกปีบ่เคยแห้งปานนี้ บ่เคยแห้งถึงขี้ดินปานนี้ ครับ บรรยากาศเย็นๆ กลางคืนน้ำลมพัดแฮง นี่หนองหลังบ้านครับ ขี่รถมาประมาณ 50 เมตรก็ฮอดละ อยู่หลังบ้านผมเลย เอิ้นหนองบัว บ้านหนองบัว เนี่ยเพิ่นยังห้อยคนมาใส่ ใส่ ใส่ ยังมีครับ ใส่ ใส่ไว้ มื้อเช้านี่ก็ได้ตัวหนึ่ง 5 โล ปลาไอ้นวลจันทร์ ตัวหนึ่งเอาบ่ได้หลุด ใส่ด่าง ตัวละ 5 โลครับ ตัวหนึ่งมันด่างมันขาดไป เอาบ่ทัน ตัวที่เอาได้เนี่ยมันเพราะว่ามันตายมันเลยเอาได้ โอ้ครับ แห้งเบิดเลย แห้งคักแห้งแน่ บรรยากาศยามมื้อแลงครับ หม่องเพิ่นก็เป็นแท็งก์น้ำครับ เขาเป็นแท็งก์น้ำที่สูบขึ้นไปใช้ในหมู่บ้าน มันนั่นก็ที่เป็นสิม แต่กี้เป็นสิม เวลาคนมาบวชก็สินอนหม่องนั้นครับ หม่องสิมหมดละ แต่กี้น้ำหลายครับ ทุกปีบ่เคยแห้งกว่านี้ครับพี่น้อง ปีนี้แห้งหลายอีหลี บ่เคย เกิดมานี่ผมเคยเห็นน้ำแห้งกว่านี้เด้ หนองบัวบ้านผม ปลาหลายครับ ปลาหนองบัวนี่ เอามาได้บ่มีเบิด หลายครับอีหลี มันบักหอยครับ นี่บักหอยนี่หลาย หอยกาบ งมน้ำสิได้ เดี๋ยวงมขึ้นมาให้เบิ่งเด้อ หลายครับ เห็นปะ นี่ครับ นกปากห่างมันมากิน หลายอีหลีหอยนะ คันนกบ่มากินยังจะหลายครับ นกมากินซื่อ คันสิงมไปผัดนี่ งมคราวเดียวครับ หอย หอยสบนกเกิน ไปผัดแซ่บ ผัดฉ่า โอ้ ผัดฉ่า มีแต่หอยนกกินนะ ตื้นๆ นี่เสียดนกไปแล้ว ต้องลงไปงมลึกๆ นกมันค่อยกินบ่ได้ อันนี้นกมันกินได้ มันตื้น บ่ค่อยมี หม่องมันใสๆ น้ำมันแห้งเลย มีปลาแล้วครับ น้ำแห้งสิ บ่มีปลานี่ ปลาค่อไหลนี่ ปลาค่อ ปลาสูบ ปลากระสูบ ปลาค่อมันขึ้นมาหากินน้ำตื้นเลย ใส่เบ็ดเหยื่อปูนะครับเนี่ย เสียบเบ็ดเหยื่อปูทิ้งไว้เลย สุดยอดเลย นะครับ ไปฮอดพุ้นเลย พื้นที่บ่รู้ว่าจักไร่ครับ ผมว่าเป็นพันไร่พุ้นแหละ พื้นที่ พันสองพันไร่พุ้นแหละไป ตอนกว้าง มีแต่หอยตีนนกครับ มันมาหากินหอย หอยใหม่ๆ ครับ เห็นไหม หอยตีนนก มาหากินหอย หอยเชอรี่เบิดเลยครับ เห็นบ่ นกปากห่างลงกินเบิด แต่กี้หอยเชอรี่หลายครับ เดี๋ยวนี้บ่มีแล้ว สูญพันธุ์เบิด เบื่อนกปากห่างมากิน นี่ครับ ฮอยตีนนก มาใส่กลับไปถึงเลยนี่ บ่รู้ว่านกหยังอะ น่าจะเป็นนกกระเจ้า นกตัวสีขาว บรรยากาศลมเย็นสบายครับ มีเปียกหอย มีแต่หอยนกกินเลย เปียกหอย นกมากิน นะครับ ของนกดู ของนกดู โอเคครับ เดี๋ยวผมถ่ายไว้เท่านี้กัน เดี๋ยวเราจะรอติดตามตอนหาปลา เราจะถ่ายให้เบิ่งอีกทีหนึ่งครับ โอเคครับ สวัสดีครับ